นอนก็เจ็บก็ปวดพลิกซ้ายพลิกขวาคู่ขาเหยียดขา นั่งก็เหมือนกันเดินก็เหมือนกันทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย <coughs> เจ็บปวดแล้วยังไม่พอ สิ่งที่มนุษย์เรานี่หลบหลีกไม่ได้จริงๆอีกอันหนึ่งก็คือ ร่างกายเป็นรังแห่งโรค น่าสงสารไหม ขนาดหมอก็ยังเป็นโรค นายแพทย์ก็เป็นโรค พระราชาก็เป็นโรค ราชินีก็เป็นโรค เศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีปานใดทั่วโลก ร่างกายตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้าจากพื้นเท้าถึงปลายผม เป็นรังแห่งโรค น่าสงสารไหม มีตาก็เป็นโรคตา คำว่าโรคแปลว่าอะไร คำว่าโรคมาจากรุชธาตุในการเสียดแทง แปลงอุเป็นโอ แปลงชะเป็นคะ ก็เลยกลายอ่านว่าโรค แปลว่าสภาวะที่เสียดแทง ถ้าโรคผมเสียดแทงผมจนงอกจนแดง โรคตาเสียดแทงตาจนฝ้าฟางบอด โรคหูเสียดแทงหูจนหูหนวกตึง โรคฟันขนาดแข็งแกร่งขนาดนั้นยังกร่อนยังผุ โรคกระดูกเสียดแทงกระดูก โรคตับเสียดแทงตับ โรคไตเสียดแทงไต โรคเส้นโรคเอ็นเสียดแทงเส้นเอ็น เป็นต้น น่าสงสารไหม ประการต่อไป สิ่งที่ได้เหมือนกัน ทุกหมู่บ้านมีป่าช้า น่าคิดไหม ทุกหมู่บ้านมีป่าช้า ทุกประเทศทั่วโลกมีหลุมฝังศพ มีที่เผาศพ เดี๋ยวนี้เพื่อสะดวกในการตาย ก็เลยสร้างเมรุเอาไว้เผาเลย น่าคิดไหม แต่ทุกคนไม่อยากตายนะ แต่ก็สร้างเมรุเอาไว้ เวลาผัวตายก็จะได้เผาผัวทิ้ง เวลาเมียตายก็จะได้เผาเมียทิ้งฝังทิ้ง พ่อแม่ตายก็ต้องเผาพ่อเผาแม่ลูกหลานตายก็เผาลูกเผาหลาน พระเจ้ามรณพระสงฆ์มรณภาพก็เผาพระเจ้าพระสงฆ์ น่าคิดไหม ตายกันทั้งโลก ชาติใดภาษาใดศาสนาใดๆทั้งโลกตายกันหมด อันนี้โลกมนุษย์เรา ทีนี้เราศึกษาต่อ มนุษย์โลกนี้เป็นโลกแห่งความผิดหวัง โลกแห่งความผิดหวัง น่าสงสารไหม ทุกคนไม่อยากแก่ ทุกคนไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดไม่อยากป่วยไข้ ทุกคนไม่อยากตาย ทุกคนไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน สามีไม่อยากพลัดพรากจากภรรยา ภรรยาไม่อยากพลัดพรากจากสามีพ่อแม่ลูกไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน ญาติพี่น้องทั้งโลกไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน แต่ทุกคนต้อง พลัดพรากจากกันและกัน น่าสงสารไหม เมื่อโลกมนุษย์มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราเกิดขึ้นมาก็เลยเจอกันอย่างนี้ แม้เราตายไปคนอื่นเกิดมาก็เจอกันอย่างนี้ เห็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เมื่อโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น เราลองคิดดูว่าเรามาเกิดทำไม เกิดมาแก่หรือ เกิดมาเจ็บป่วยหรือเกิดมาตายหรือ เกิดมาพลัดพรากจากกันหรือ สภาวะของโลกทั้งสี่ประการนี้ <coughs> ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งชอบ ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งปรารถนา แต่ก็น่าสงสาร ทั้งๆที่ไม่อยากได้ แต่ก็ต้องได้ เราตายไปมันก็มีของมันอยู่อย่างนี้ โลกมนุษย์ เป็นอย่างนี้ เมื่อโลกมนุษย์เป็นอย่างนี้ เราเกิดมาทำไม ลองคิด ให้ซึ้งๆลงไป เกิดมาทำไม หลวงตาได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่สอนลูกสอนหลานบทพิเศษ สู คือเว้ายากตายแท้เดียวนี่เกิดมาตายบ่สู หลวงตายังจำแม่นอยู่ ลูกหลานไม่เข้าใจคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เข้าใจคำพูดของ ปู่ย่าตายาย ก็เลย น้อยใจบ้างเสียใจบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้าง หาว่าผู้เฒ่าผู้แก่ ด่าตัวเอง น่าคิดไหม สูเกิดมาตายบ่ น่าจะบอกว่าครับผม น่าจะบอกว่าจ้า เพราะทุกคนต้องตายแม้ผู้พูด ก็จะตาย น่าคิดไหม จำหลักเอาไว้นะ ถ้าได้ยินใครพูดก็ตามเออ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  พูดถูกจริงๆเห็นไหม บางคนไม่เข้าใจใน ธรรมะ <coughs> ก็ไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่ามนุษย์เรานี้เกิดมาเพื่อใช้กรรม จริงไหม เพราะมันทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งตายทั้งพลัดพราก วันนี้ศึกษาธรรมะ สักนิด ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีสมโภชพุทธาภิเษก ถ้าผู้ใดเข้าใจว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรม <coughs> อันนี้ขอฝาก หลวงตาให้คะแนน ศูนย์ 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 จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์คะแนน ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เพราะอะไรเพราะมันผิด เด้อใครถามก็ตามเกิดมาทำไม อย่าไปตอบว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรม เพราะมันไม่ถูกจริงๆสัตว์โลกที่เกิดมาเพื่อใช้กรรมมีจริง จริงนะมีนะ แต่ไม่ใช่มนุษย์ สัตว์โลกที่เกิดมาใช้กรรม ได้แก่อะไร หนึ่งสัตว์นรก สองเปรต สามอสุรกาย สี่สัตว์เดรัจฉานทุกจำพวก สัตว์โลกที่เกิดมาเพื่อใช้กรรมมีสี่จำพวกนี้ มนุษย์เราไม่ใช่ ถ้าเราจะพิจารณาตามชื่อ คำว่ามนุษย์มาจากศัพท์คำว่า มนะ แปลว่าใจอุตสะแปลว่าสูง เห็นไหม มนะแปลว่าใจอุตสะแปลว่าสูง เมื่อต่อกันเข้าอ่านว่ามนุษย์ แปลว่าผู้มีใจสูง จะเกิดมาเพื่อใช้กรรมได้อย่างไร ทีนี้เรามาศึกษาต่อ แล้วเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างกรรม เด้อ ใครถามก็ตามเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างกรรม อันนี้ไม่ผิดแม้แต่นิด บางคนหลวงตาถามก็บอกว่าเกิดมาเพื่อสร้างความดี ถามว่าถูกไหมถูกแต่มันไม่หมด เกิดมาเพื่อสร้างบารมีก็ถูกแต่มันไม่หมด มันไม่ถูกหมด เพราะอะไร เพราะคนที่ตอบหลวงตาบอกว่าเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีหลวงตาเลยว่าเคยด่าคนไหมโยม เคยเจ้าค่ะ อ๋อการด่าคนนี่เป็นการสร้างบารมีหรือโยม หัวเราะแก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 ะเห็นไหม มันไม่ถูก เคยโกหกไหมโยมเคย เคยฆ่าสัตว์ไหมโยมเคย เห็นไหม มันก็เลยไม่ถูกเพราะฉะนั้น วันนี้ศึกษาธรรมเกิดมาเพื่อสร้างกรรม คำว่าสร้างกรรมนี้บางคนเข้าใจว่าเป็นความชั่ว อย่างเดียวไม่ใช่นะ คำว่ากรรมนี่แปลว่าการกระทำ ทำดีเรียกว่ากรรมดี ทำชั่วเรียกว่ากรรมชั่วไม่ผิด ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในลูกเขาเมียเขาผัวเขา เคยโกหกคนนั้นด่าคนนี้ส่อเสียดคนนั้นพูดเหลวไหลไร้สาระ ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายายีเป็นต้น อันนี้เรียกว่า กรรมชั่ว เห็นไหม ถ้าผู้ใดไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในลูกเขาเมียเขาผัวเขา ไม่โกหกใครไม่ด่าใครไม่ว่าร้ายใครไม่ส่อเสียดใครไม่พูดเลวไหลไร้สาระและไม่ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายาอีเป็นต้น อันนี้เรียกว่ากรรมดี อื่นๆยังมีอีกมาก คิดดีพูดดีทำดีก็เป็นกรรมดี ถ้าคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วเรียกว่า กรรมชั่ว โลกมนุษย์มันมีทั้งสองอย่างนี้ มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นใครถามก็ตามเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อสร้างกรรม ตอบเลย นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงนำมาปรารภ ในเบื้องต้น เพื่อทำความเข้าใจว่าเราเกิดมาทำไม เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อสร้างกรรม แต่ขอฝาก กรรมชั่วแม้คิดก็ไม่ควรคิด อันนี้ฝากไว้ คิดจะฆ่าคิดจะตีคิดจะด่าคิดจะอะไรต่างๆคิดจะกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอี ไม่ควรคิด <coughs> โอ้เสียงเครื่องขึ้นแหบเข่าแหบเข่าแล้วล่ะ ปิดไม่ตัวอื่นไหวเบิดสะก่อนก็ดีแต่ละเด้อ เปิดแต่ตัวเดียวนี่นั่นล่ะ มันสิบ่จบบ่แม่นอื่นๆดอก <coughs> คิดดีพูดดีทำดี เรียกว่ากรรมดี เป็นต้น นี่เพราะฉะนั้น วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของงาน วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงทำ ปีทุกปีเว้นโควิด ญาติโยมก็ให้ทานรักษาศีล <coughs> เจริญเมตตาภาวนา ครูบาอาจารย์ก็ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ทานามัยเป็นไปเพื่ออะไร มันเป็นอย่างเกาะ เสียงเครื่องไหม รู้ตนผู้คุ้มเครื่องแน่ดังขึ้นมาจังน้อยแล้ว เปิดขึ้นมาดูล่ะ มองไขเสียงมันน่ะนะ จะไปเปิดตัวอื่นอืมคือขึ้นจังน้อยแล้ว <coughs> เอา ฟังแบบนี้แหละเนาะ <coughs> คิดดีพูดดีทำดี อันนี้ควรแก่โลกมนุษย์ เพราะโลกมนุษย์ของเรานั้น ผู้ใดใครก็ตามมาแล้ว มีโอกาสแก้ไขปัญหาชีวิต ถ้าเราจะนึกจะคิดให้มันซึ้งๆลงไป พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระองค์มาสู่โลกมนุษย์มาทำไม พระองค์มาสร้างบารมี อย่างที่เราสวดนะทานะบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีเป็นต้น พระองค์มาสร้างบารมี เมื่อสร้างสมอบรมคุณงามความดี จิตใจก็ผ่องแผ้ว เมื่อจิตใจผ่องแผ้ว จากมนุษย์พระองค์ไปไหน สวรรค์ชั้นดุสิต เห็นไหม เมื่อไปเสวยบุญอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต วีซ่า สวรรค์หมดอายุ พระองค์ก็ลงมาที่มนุษย์โลกอีก มาทำไม มาสร้างบารมีต่อ <coughs> ภพภูมิของโลกมนุษย์ดีตรงนี้ แม้มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะตาย มันจะพลัดพรากจากกันอย่างไรอย่างไรเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ตาม แต่มันได้กำไรชีวิต เห็นไหม ไปสวรรค์น่ะไม่ได้สร้างบุญ <coughs> แต่ไปเสวยบุญ เมื่อวีซ่าหมดอายุก็ตกจากสวรรค์ ไม่ได้บุญเพิ่ม ไม่เหมือนมนุษย์เรา แต่ก็ดีนะ ไปพักผ่อนเสวยบุญ จากสวรรค์ถ้ามามนุษย์อีกก็มาสร้างบารมีอีก เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันนี้คือโลกมนุษย์ ถ้าใครถามว่ามาทำไมตอบ ให้มันถูกต้อง มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี เพิ่มเติมเสริม คุณงามความดี ให้พิญโยสูงยิ่งขึ้นตามลำดับ เห็นไหม ถ้าจูปมาให้ฟังเพื่อทำความเข้าใจ อย่างเราไปต่างประเทศ ต้องมีพาสปอร์ต คือความดี เห็นไหม เขาออกพาสปอร์ตให้ แล้วก็ไปทำวีซ่า สมมติว่าเขาออกวีซ่าให้ห้าปี ไปต่างประเทศ เมื่อไปประเทศนั้นแล้ว สร้างสมอบรมคุณงามความดีทำหน้าที่เต็มความสามารถ ทำให้ประเทศชาติของเขาเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นตามลำดับ เห็นไหม เมื่อทำประโยชน์ได้มากเขาก็เพิ่มเงินเดือนให้ และเขาก็คิดถึงด้วย สมมติว่าลงทุนไปหนึ่งแสน แต่ได้มาสองล้านสมมติ ไปห้าปีได้มาสองล้าน ก็แสดงว่าได้กำไรหนึ่งล้านเก้าแสนบาท เวลาจะกลับมาประเทศนั้นๆก็บอกว่าท่าน ท่านมาอยู่กับพวกเรานี่ดีมากๆคิดถึงท่านมาก ถ้าท่านกลับแล้ว มาเยี่ยมกันด้วยนะ เห็นไหม คนมาสู่โลกมนุษย์มาสร้างสมอบรมคุณงามความดีแล้ว เป็นอย่างนั้น